สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะทุกคน ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา 11 นาทีนะคะทุกคน ช่างยังทำงานกันอยู่เลยนะคะ ช่างยังซ่อมรถเกี่ยวกันอยู่เลย ส่วนช่างนกก็จัดการบันไดนะคะ ทำบันไดรถเกี่ยวนะคะ ดูช่างทำอะไร ช่างตัดลายอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยทุกคนดูสิ อันนี้ช่างกำลังตัดนะคะ โอ้โห วาดแบบเองเลยนะคะ ตัดเองเลยค่ะ ใครจะเข้าเขตนี้ต้องเดินแบบระมัดระวังนะคะ ต้องใส่รองเท้านะคะ เสียงดังมากนะคะ บ้านนุ่นก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เสียงดังนะคะ ต้องเดินแบบระมัดระวังนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบันไดรถเกี่ยวนะคะ อัปเดตให้พี่ๆ FC ดูนะคะ ช่างนกทำบันไดรถเกี่ยวเองนะคะ ไว้ขึ้นคันใหญ่นะคะ ส่วนอันนั้นไม่รู้ว่าช่างทำอะไรนะคะ โอ้ นี่ไงออกมาแล้ว ก็จะได้ประมาณนั้นนะคะ ส่วนทางนี้ก็ซ่อม เขาเรียกอะไรอะทุกคน มันก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ เฮ็ดหยังไอ้ซาด เฮ็ดหยัง ช่างยังทำงานกันอยู่นะคะ หนี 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 เดี๋ยวกระเด็นใส่ ฝั่งนี้ก็ตัดวนไปนะคะ ตื่นเช้า นุ่นตื่น 6 โมงครึ่งนะคะ ได้ยินเสียงช่างทำงานป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้ง โอ้โห แบบ ตอนนี้ 6 โมงเย็นก็ยังไม่หยุดนะคะ สุดยอด ทำงานกันดึกดื่นทีเดียวนะคะ ก็มาเช็ครถเกี่ยวก็มีค่าจ้างให้นะคะทุกคน เรามีค่าจ้างให้ลงให้ค่ะ ลงบันทึกให้เลยนะคะ ว่าวันนี้ใครมาทำงานบ้าง เริ่มตั้งแต่ซ่อมรถเกี่ยวนะคะ จนถึงเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ มีเบิกล่วงหน้าก็เบิกได้นะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเถ้าแก่น่าจะไม่มีตังค์ให้เบิกนะคะ <laughs> ตังค์ซ่อมรถเกี่ยวก็ยังไม่มีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบันไดนะคะ ต้องรอชมนะคะ จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน อันนี้ก็หนวดกุ้งเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กองไว้ตรงนั้นก่อนค่ะ แล้วก็จะเป็นอะไหล่ เป็น ของ 10 ล้อที่เข้ามาวันนี้นะคะ พวกเขาเรียกอะไรนะ คอกนะคะ ฝั่งนี้นะคะ คอกตรงท้ายมันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคน ช่างก็เตรียมของไว้รอนะคะ ส่วนตัวรถก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะคะ เนื่องจากว่าเข้ามาจอดในบริเวณโรงรถเราไม่ได้นะคะ ก็จอดไว้นอกโรงรถนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านนุ่นนะคะ เรารักษารถไว้อย่างดีนะคะ เพราะบ้านเรามีรั้วปิดนะคะ ส่วนคันอื่นๆนะคะ ก็จอดอยู่ในโรงรถ ส่วนคันนู่นก็จอดฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็รถขนควายพ่อนะคะ ส่วนสองล็อกนี้นะคะ ช่างนกก็เหมาค่ะ ช่างนกเหมาไว้รับงานต่อรถ รับงานทำรถนะคะทุกคน ก็ปีนี้ช่างนกเฮงๆมากค่ะ คืองานเข้ารัวๆเลยนะคะ มีงานทำตลอดนะคะ ก็ใครที่อยากติดต่องานไหนก็ติดต่องานต่อกระบะทำสีอะไรก็ติดต่อช่างนกได้เลยนะคะ แต่ขอเว้นไว้ก่อน ตอนนี้ช่างจะต้องทำรถเกี่ยวนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวนะคะ พอเกี่ยวข้าวเสร็จคันนั้น น่าจะเริ่มงานคันนั้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าช่างจะเริ่มตอนไหนนะคะทุกคน ต้องรอติดตามช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งต่อๆไปนะคะ เสียงมันดังแบบนี้นะคะทุกคน ก็คือแบบ อ้าว หนวกหูมาก ก็ที่เห็นนี้ก็จะเป็นคนงานอยู่รถเกี่ยวทั้งหมดนะคะ ช่างนกจะเป็นคนขับรถเกี่ยวคันนี้นะคะ เสี่ยเน็กก็คันนี้นะคะ ส่วนลูกน้องฝั่งเสี่ยเน็กนะคะ ก็จะมีพี่ชาติค่ะ คนนี้นะคะ จะเป็นคนขุดคันนาของฝั่งเสี่ยเน็กนะคะ ส่วนลุงฟ้าจะเป็นคนขุดคันนาฝั่งเสี่ยนกนะคะ ส่วนพี่นายนะคะ ก็จะเป็นคนขับรถดำนะคะ สลับกันกับนุ่นนะคะ ส่วนพ่อนะคะจะเป็นคนขับรถกระบะนะคะ ขนข้าวให้ฝั่งเสี่ยเน็กนะคะ แล้วก็จะมีรถขนข้าวอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นกระบะดำเหมือนกันนะคะ ก็ถ้า ลูกค้าต้องการขายเยอะนะคะ นาเยอะเราก็ต้องเอารถไปทั้งหมด 3 คันนะคะ เรามีรถขนข้าวทั้งหมด 3 คันนะคะ คนขับทั้งหมด 3 คนนะคะ ก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันนะคะ เราก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้อยู่ประจำคันใดคันหนึ่งนะคะ รถขนข้าวมี 3 คันก็คนขับ 3 คนก็สลับกันไปเรื่อยๆ บางครั้งนุ่นขับรถดัมบ้างขับปิกอัพบ้างนะคะ สลับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ส่วนมากนุ่นจะอยู่ฝั่งช่างนกนะคะ ปีนี้ก็ขออยู่รถเกี่ยวช่างนกนะคะ แล้วเราจะรอติดตามเจ้ายักษ์เขียวของเรานะคะ ลงเกี่ยวนะคะ เสียงดังมากนะคะ ทุกคนแบบลั่นเลย อันนี้ช่างตัดทำอะไรเนาะ ต้องรอลุ้นรอลุ้นว่าช่างจะเอาทำอะไรนะคะ ทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ส่วนพ่อก็ยืนดูรถเกี่ยวค่ะ เนื่องจากว่าจอดตรงไหนดีเนาะน่าจะจอดล็อก น่าจะจอดล็อกนี้ได้ไม่ได้สิ เพราะว่า คันนี้มันใหญ่นะคะ มันใหญ่กว่าคูโบต้านะคะ เมื่อก่อนจะจอดคูโบต้าได้2คันนะล็อกนั้นอะคือจอดด้วยกัน แต่ทีนี้พอมีคันเนี้ย จะจอดตรงไหน จอดล็อกนี้หรือเปล่าล็อกนี้ก็ไม่ได้นะคะ ช่างทำงานนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ล็อกนี้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นรถดำนุ่น แต่พอถึงเสร็จเกี่ยวข้าวก็รถดำนุ่นก็จะออกวิ่งงานแล้วนะคะ ทุกคน ปีที่แล้วนุ่นเริ่มวิ่งงานช่วงสักประมาณวันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ธันวานะคะ ปีนี้ต้องมารอลุ้นนะคะ ว่านุ่นจะออกวิ่งงานช่วงวันที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกงานนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคนได้ยินเสียงนุ่นไหม นี่ช่างจะใส่แบบนี้